บ้านอเมริกา เป๊กสัณชัยตัดใจขาย ซื้อไว้แต่ไม่ได้อยู่ จำใจต้องขาย บ้านหลังใหญ่อเมริกาของเป๊กสัณชัย สามีธัญญาให้เจ้าของบ้านใหม่ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นักสำหรับภาพคู่อย่างใกล้ชิด ของสามีภรรยาคนดังธัญญาธัญเรศ กับเป๊กสัณชัยเองตระกูล เพราะว่าเป็นคู่ที่ไม่ค่อยออกหวานสื่อเท่าไหร่นัก ภาพน่ารักน่ารักจึงออกมาให้น้อยมากๆ แต่ล่าสุดภาพคู่ของธัญญาเป๊กก็ได้ยืนกอดคอเคียงข้างกันแบบเขินๆ ซึ่งภาพนี้ก็ได้ถูกถ่ายโดยเอมี่กลิ่นประทุม น้องสาวคนสนิทที่ได้มีโอกาสไปเที่ยวบ้านของทั้งคู่ที่อเมริกา และล่าสุดก็ทำเอาใจหายเมื่อเป๊กสัณชัยดามิสามีของดาราสาวธัญญาธัญเรศ ได้ตัดสินใจขายบ้านหลังใหญ่ที่รัฐแอดิเนนา ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเจ้าตัวได้เผยความรู้สึกมาว่า เวลาที่เราต้องสูญเสียสิ่งที่เรารักไปอย่างหนึ่ง มันก็ใจหายแบบบอกไม่ถูก ลาก่อนบ้านเชอรี่ฮิลมากี่ทีก็รู้สึกทั้งกายและสุขทั้งใจ เมากันทั้งวันทั้งคืน ไปอยู่กับเจ้าของใหม่อย่าไปหลอกอะไรให้เขาตกใจนะ นิโคเอาไว้วันหนึ่งจะมาซื้อกลับ เสียใจชิบหาย อือหือเห็นบ้านแบบนี้แล้วก็ยิ่งอดเสียดายไม่ได้ ซึ่งเป๊กสัณชัยก็ได้บินกันไปพร้อมหน้าครอบครัวธัญญาและน้องลียา รวมถึงเอมี่กลิ่นประทุมแล้วก็เธอ ราวรีภรรยาของหนุ่มออยธนา เพื่อไปจัดปาร์ตี้อำลากันแบบเบาๆนั่นเอง นานๆทีจะได้เห็นภาพคู่โชว์ภาพหวานสักทีนึงของทั้งคู่ธัญญาธัญเรศและสามีเป๊กสัณชัยเองตระกูล ที่ครองรักกันมานานหลายปีก็มีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้าง แต่สุดท้ายก็ลงเอยได้ด้วยดีเสมอ โดยมีลูกสาวสุดที่รักน้องลียาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ล่าสุดธัญญาก็ได้ควงสามีและลูกสาวบินลัดฟ้าไปเที่ยวของบ้านทั้งคู่ ที่สหรัฐอเมริกา โดยมีเอมี่กลิ่นประทุม น้องสาวคนสนิทและเธอ ภรรยาออยธนา เหินฟ้าร่วมทริปไปด้วย โดยเอมี่ได้เผยภาพคู่ของเป๊กและธัญญา ยืนกอดกอดคอเคียงข้างกันพร้อมเขียนแคปชั่นแซวไว้ว่า เป็นของหายาก